สวัสดีครับจากณัฐนะครับวันนี้นะครับมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับ M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถรุ่นนี้นะครับจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเป็นรถที่เราเช็คเก็บงานนะครับปรับสภาพทำสีให้ใหม่แล้วนะครับส่วนเรื่องราคานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับราคาเนี่ยเท่ากับราคา สี่สิบเจ็ด เลยนะครับใครสนใจนะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวอยากได้ไว้ใช้งานแล้วก็มีบริการจัดส่งให้เช่นกันนะครับตัวนี้ใบผานนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทุกรูปนะครับเป็นผานพวนห้าเอ่อหกใบยี่สิบหกนิ้วนะครับชุดท้ายเก็บงานใหม่ครับพวกซีลกระบอกช่วยยกจุดรั่วซึมนะครับทางทีมช่างเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจตัวนี้ไม่ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตัวหน้าปัดมันจะเป็นย่นๆแล้วนะครับตามอายุการใช้งานของมันนะครับเดี๋ยวให้มือกล้องได้ชมกันนะครับตามอายุการใช้งานของเขานะครับพวกลูกหมากนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับทางทีมช่างเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับราคานี้คุ้มๆนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับใครสนใจนะครับเชิญชมรีวิวการทำงานได้เลยครับ หางขึ้นปกตินะครับตัวนี้นะฮะ รอบเครื่องนะครับควันไม่ขาวไม่ไหลนะครับอ่าใบมีดนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปไถนะครับลองไถลองดันให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเอาเป็นงานดันก่อนแล้วกัน วันนี้ก็รีวิวเป็นรุ่นใหญ่นะครับที่ใหญ่ของเราเลยนะครับ ก็จะลงยากนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสับเกียร์ก่อน จะลงยากนิดนึงครับน่าจะติดฐาน สัญญาณเสียงอาจจะหายหน่อยนะฮะ เกียร์เข้าง่ายฮะ อ่าดูงานดันสักหน่อยนะฮะ อ่าใช้งานปกตินะครับ ระบบ โฟร์ wheel ต่างๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ สามารถมาชมรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ